สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว hathaykan ดาวกระจาย รหัสนักศึกษา หกสี่สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองหกสอง หมู่เรียนที่ หกสิบสี่ทับหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ การมีผมที่สุขภาพดีนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้ผมของเราเนี่ยมีสุขภาพดี ก่อนอื่นเลย เรามาดูสภาพผมของเราก่อนนะคะ ตอนนี้คือเราอะยืดผม แล้วก็มีการหนีบผมทุกวันนะคะ มันจะทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งเสียแล้วก็ไม่สุขภาพดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะสระโดยการใช้แชมพูแล้วก็ครีมนวดใช่ไหมทุกคน อ่ะทีเนี้ยเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอเราก็จะต้องมีตัวช่วยเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้เลย นี่นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นทรีทเมนต์นะคะ เอ็กซ์คิว มี Extra Damage Hair Pro Treatment นะคะ ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมนะคะ ที่ต่อจากครีมนวด คือเราใช้ต่อจากครีมนวดเลย ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผมของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขามีสารสกัดจากจากดอกซาบากินะคะ แล้วก็ไข่มุกสกัดธรรมชาตินะ ตัวนี้คือพอเรามีสารสกัดพวกนี้เนี่ย มันจะช่วยให้ผมของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น จากผมที่อ่อนแอเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นผมที่นุ่ม แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าผมเราอะตอนนี้คือผมเราอะแห้งเสียจากการทำสีอ่ะแล้วก็หนีบทุกวันนะปกติเลย มันก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งเสีย เราก็เลยจะต้องมีตัวช่วยก็คือตัวนี้เนี่ย เราไปเจอที่เซเว่นทุกคนมันใช้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นเลย แล้วคือขนาดเขาก็ใหญ่ใหญ่มากๆเลยเทียบจากหน้าก็คือใหญ่มากๆเลยนะคะ ปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะ ตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นบำรุงผมที่ จากการไปทำสารเคมี การยืด การดัด การทำสี การฟอกสี การหนีบผม ทำให้ผมแห้งเนี่ย หรืออาจจะเป็นผมปกติที่อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ผมเรามันไม่ชุ่มชื่นนะคะ หรือว่านุ่ม ก็ใช้ตัวเนี้ย คือหลังจากที่เราใช้มาเนี่ย ใช้มาได้ประมาณ สาม อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าผมนุ่มลื่นขึ้นจริงๆ คือมันดีกว่าเมื่อก่อนมาก เพราะว่าผมเราอะปกติอะมันจะแห้งนะคะ พอใช้ตัวนี้คือผมนุ่มลื่นมากๆเลย ก็คือราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่ะ ซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เลยทุกสาขา เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวน้องใหม่ แล้วเขาก็เด่นเรื่องกลิ่นมาก กลิ่นคือหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ย เนื้อทรีทเมนต์เนี่ยมีความเข้มข้น เข้มข้นมากๆนะคะ อันนี้คือใช้จริงเลย ปริมาณก็ เยอะจุใจใช้ได้นานๆไปหลายๆเดือนเลยนะคะ ตัวนี้เลยหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็พวกมินิมาร์ททั่วไปเลยนะคะ ที่เขาร่วมรายการก็จะมีขายอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์วิธีใช้ก็คือใช้หลังจากที่เราสระผมเสร็จด้วยแชมพูใช่ไหมคะเราก็จะหมักผมด้วยครีมนวด หรือว่าถ้าใครไม่มีครีมนวดเนี่ยใช้เป็นตัวนี้ได้เลย ใช้แทนครีมนวดได้เลยนะคะ หมักผมประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แค่นั้นเลย คือเหมาะมากเราแบบบางทีเราไม่ได้มีเวลามากในการหมักผมขนาดนั้น เราใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ หมัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ล้างออก แล้วก็มาเป่าแห้งเลยทำทำปกติเลย แค่นั้นใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องผมเราก็จะมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เลย ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะ รับรองได้เลยว่าผมของคุณเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ